วันนี้เราก็มาหาหน่อไม้แล้วครับ ดูทีมงาน ทีมงานหาหน่อไม้ เป็นกลุ่มเป็นก้อนจริงครับ ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า เดี๋ยวมาเจอกันที่สุมหน่อไม้นะครับ เอานี่เราก็ถึง หน่อไม้แล้วครับถึงป่าหน่อไม้แล้วครับ กำลัง กำลังหาอยู่
กำลังคั่วกำลังเขี่ย
กำลังคั่วกำลังเคลียร์ ไม่รู้มันจะเจอหรือเปล่าครับนี่เจอแล้วหนึ่ง หนึ่งดอก นี่หนึ่ง อืม ทีมงานแล้วก็หาครับหาตัดตายเลย ได้คนละแหน่งสองแหน่งแล้วครับ
เราก็รู้จักว่าห้าภาษา หาจนตายก็ คนหาตาย
พ่อใหญ่ก็ได้แล้วครับ น้องมาก็เจออีกแล้วครับ นี่ หมาก็ หมาก็หมานนะครับนี่ เดี๋ยวดูก่อนครับดูก่อนครับ นี่เจอแล้วครับหนึ่งตะปู หนึ่งตะปูเจอแล้วครับ เจอเลยครับเจอแล้วครับ เจอแล้วครับนะครับขอดูหน่อยครับ นี่ นี่เจอแล้วครับ หนึ่งตะปู นี่หน้าคนเจอก็มีครับ หน้าใหญ่ๆหน่อย
ไอ้เงียบวุ่นวาย
เจอแล้วครับ เจออีกแล้ว เจอเลยครับ
นี่ดี
นี่ไงครับเจอแล้ว เห็นไหมครับ
จะกูน้อยมา
ตะปูน้อยก็เอาครับ ตะปูน้อยก็แกงได้ตื่มกันครับ มันก็ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็พอแกงแล้วครับ สรุปเดี๋ยวสรุปสรุปงานที่ผลงานที่ได้มาครับขอดูหน่อยครับ สรุปผลงานที่ได้มา ก็ได้เยอะอยู่ครับ วันนี้ก็ ก็ได้เยอะอยู่นะ แค่นี้ก็ก็อยู่ได้แล้ว ห้าหกคน กินได้แล้วพอกินแล้ว อีกอาทิตย์หนึ่ง อีกเจ็ดวันครับเจ็ดวันเจอกัน ที่เก่าซุ่มเก่า นี่ก็ได้เยอะอยู่นะ ที่เป็นหนอนใหญ่ๆอืมอันนี้หนอนน้อยๆ
หน่อใหญ่ <laughs> กี่ข้าวเลย
ดูหัวหน้าแกงเรานะครับ <laughs> อ่ะตอนนี้เราก็เริ่มต้มแล้วครับ ต้มหน่อไม้ที่เราไปหามา อีกสักห้านาทีก็พร้อมที่จะแกงนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวก็ ทางแม่บ้านก็จะเตรียมผัก มีผักผักอะไรบ้างครับ ชะอม แล้วก็ผัก ตำลึง
เคยจัดผักกระเบือ
พริกสด
นั่นแหละเผ็ดนะ ยำเผ็ด
อร่อยแน่นอนครับ อ่ะ ตอนนี้แม่ครัวเราก็เริ่มจะแกงแล้วครับ เอาปลาร้าลงไปก่อน หน่อไม้ขาดปลาร้าไม่ได้นะครับต้องมีปลาร้าถึงจะอร่อย ปลาร้า เตรียมพริก เตรียมพริกเตรียมผัก ชูรส ชูรสชูรสน้ำปลา แล้วก็เตรียมนะครับ
ถ้ากระเบียกกูได้ ถ้ากระเบียกล้างเทมา
ตักไปสักกระเบือ ตำพริก อ่า เอายกลงมาแล้วครับ หน้าตาก็ประมาณนี้ หน้าตาก็จะประมาณนี้
อร่อย อร่อย
อร่อยแน่นอนครับ ไป งั้นเราก็เตรียมตัว เตรียมตัวไปกินข้าวครับกินข้าวรวมกันหลายๆคนจะอร่อยนี่กระติบข้าว ติบข้าวกระติบข้าว ข้าวมาแล้วไปเจอกันตอนกินข้าวครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ อร่อยมากเลยครับอร่อยมากเลย